สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งทานตะวันนะคะ ไร่จำปี ไปค่ะ เดี๋ยวไปเดินชม ดอกทานตะวันใกล้ๆกัน ไปต้องเสี่ยงค่าเข้าเอาตังค์มาปะ
เอามา
ออกมา
มาครับ แต่
ค่าเข้าเท่าไหร่ยี่สิบบาท
อ่ะเดี๋ยวกันป่ะครับต่อกันไปเลยป่ะ
ใส่ให้หน่อย ไร่นี้ก็จะอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ทางไป เขื่อน เขื่อนป่าสัก อยู่ติดถนนเลย ข้างทาง อันนี้ดอกอะไรสีส้มๆเนี่ย
ไม่รู้นะระวัง
ดอกอะไรก็ไม่รู้สีส้มเนี่ย ดอกสวยนะ หนูก็ชอบเลย นี่ดอกอะไรเอ่ย สีส้มส้ม เต็มดงเลย ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะทานตะวันนะคะ ก็จะมีดอก สองอีกสองสามอย่างอะไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไร อันนี้ก็ด้วยนี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้ ทุ่งกว้างมากนะคะเนี่ย นู่นเลยยาวไปสุดนู่น สวยอ่ะ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนเลย ช่วงบ่ายนะคะเนี่ย มีแดดอ่อนๆ ไปค่ะเดี๋ยวพาเดินชม ด้านในเลย เห็นคนตัวน้อยเดียวเอง อันนี้คือ ดอกใหญ่กว่าหน้าอีกอะ เนี่ย ใหญ่มาก แถบนี้สงสัยจะออกช่วงปีใหม่นะคะ เขาจะปลูกไล่ๆกันแบบว่าให้ทยอยออก ฝั่งนี้บานเต็มหมดแล้วค่ะนี่ ดอกเบ้อเร่อเลย มาลพบุรีคุ้มนะคะ ที่เที่ยวเยอะมาก ทางผ่านค่ะ ทางผ่านทางนั้นเลยส่วนใหญ่ที่เที่ยวจะอยู่ติดถนนใหญ่ ดอกไม้เยอะ อุ้ย เนี่ย ลมโชยเลย
ช้าง ช้างนี่ ด้วยช้างอ่ะ โอ้อากาศเย็นมาก อากาศดีอ่ะ
อากาศดีอะดิ
ถ้าถ้าไป
นี่บ่ายนะเนี่ย อากาศยังดีเลย
ช้างอยู่กลางป่า
เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านก็แวะเที่ยวได้นะคะ ถ่ายรูป ค่าเข้ายี่สิบบาท
ถ้าขึ้นมาท่าบนนี้เห็น
โอ้นั่นยืนบนหลังช้างเหรอ
ใช่หยิบร่างช้างอะสิ
ลูกก็นึกว่าเป็นจุดชมวิววะ
คือชมวิวไงอยู่ร่างช้างไง
เออลูกนึกว่าเขาเป็นแบบว่าทำเป็นแบบว่าจุดชมวิวแบบว่าให้ขึ้นไปยืนถ่ายรูปที่ไหนได้อยู่บนหลังช้าง
ถ้าถ้าถ้าขึ้นมาบนนี้จะรู้เลยว่าโหแบบเรื่องเต็มเลยอะเอาสิกล้องส่งมาถึงเราถ่ายดู
ฮะ
ขึ้นมาป่ะ ขึ้นไหม
แป๊บนึงหนูไม่ขึ้นลองเดี๋ยวแป๊บนึง